สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้หมึกสดใหม่บายไตอามนะครับ หลังจากห่างหายไปหลายวันนะครับวันนี้ พายุ เพิ่งจะได้ออกรอบกันอีกรอบนะครับ ตอนนี้สถานการณ์ก็เข้าสู่ภาวะปกติครับก่อนถึงสงกรานต์นะครับ ใครอยากมาเที่ยวเกาะพิทักษ์ เรียนเชิญนะครับนะทุกๆคน ดำน้ำดูปะการังตกหมึกครับช่วงนี้ กำลังได้รับความนิยมอย่างมากครับ โดยเฉพาะถ้ามาเที่ยว กับเรานะครับไตอาม มีหมึกสดใหญ่ๆได้กินแน่นอนครับผม วันนี้ มีของแถมอย่างดีนะครับเป็นปลากระพงดำ น้ำลึกครับตัวใหญ่มากวันนี้ประมาณสี่โลครับผม อย่างใหญ่ครับอย่างใหญ่ ใหญ่มากเลยตัวนี้ หมึกสดใหม่ใบไตอามวันนี้น่ากินมากครับ ไซส์สวยๆ ใหญ่ๆบิ๊กบึ้มครับ เห็นไหมครับตัวนี้ สองโลครับ ยังอยู่ แบบดิ้นๆเลยครับ เรียนเชิญนะครับนะใครอยากมาเที่ยวกับเรา ช่วงนี้ของกิน ในฝั่งทะเลไทย น่ากินมากครับผม ดูดูครับความสวยความใส ใส่ใจทุกรายละเอียดครับวันนี้ คัดเป็นๆวันนี้หมึกไม่พอส่งเลยครับโฮมสเตย์เกาะพิทักษ์ รับไม่อั้นครับช่วงนี้นักท่องเที่ยวหนา หนาแน่นเกือบทุกบ้านครับ ใครอยากชิมอยากเจอบรรยากาศแบบนี้ มานะครับมามา ชาวบ้านเกาะพิทักษ์เป็นคนใจดีครับ ให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกๆคน ดุจญาติมิตรพี่น้องครับ ตอนนี้น้ำแห้งอาหารการกินก็พอมีหลายๆอย่างครับโดยเฉพาะหมึก ตอนนี้ได้รับความนิยมในการตกมาก บางวันบางคืน บางลำตกได้เป็น สิบยี่สิบโลครับ ถ้าใครอยากลองบรรยากาศนี้ ตกหมึก กินหมึกสด ซาซิมิหมึกช็อต ต้องเข้ามาครับ สวยๆใสๆแบบนี้ มีให้ชิมตลอดครับ ไม่ผิดหวังครับผมช่วงนี้ มานะครับ เกาะพิทักษ์ กับไตอาร์มครับผม